ใช่ครับท้อเลยนะเฮ้ยมีคนเอานี่มาว่ะ มีคนเอาเหมือนกับ ท่อมีคนเอาท่อมานะ ท่อเกิดที่ไหนผมอ่านไม่ทันว่ะ เอาจริงๆนะผมบอกเลยนะเขาเอาท่อมาเสียเวลาแล้วอะเขาได้ปั่นออกแน่นอนอะตานี้ผมพูดเลย แม่งแบบว่า
เอามือสกปรกมาจับกูไอ้เหี้ยเมื่อคืนกูเห็นมึงเอาไปใช้จกจิ๋มอีเวนอย่าเอามาใกล้กูไอ้เหี้ยเสนียดจังไรต้นตี
ขออภัยสาวๆด้วยนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่ามันแต้มบางแต้มมันดูแบบเป็นคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหแล้วด่านนี้ ด่านที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยเพราะว่ามันแดงอ่ะ โอ้ดูสิครับสาวน้อยมันแดงไปหมดเลยอ่ะ มันช่างแดงไปหมดเลยอ่ะ กูไปซ้ายแล้วกันขวาลายซ้ายดี เอ้าไม่เจอ ผมบอกเลยนะอ้าวโอ้โหอยากจุกจัดจัด อยากจุกจัดจัด โอ้โหติดอะไรก่อนเกม โอ้ย Power KFC นะ วิ่งมองหลังตลอดอย่างนี้หมายความว่ายังไง สวนกระแส เฮ้ยเลยก่อนแล้วเขาวิ่งไปไหนอะทำไมวิ่งเร็วๆ อุ้ยเสาขาว เสาขาวที่ไม่ได้มีเสาอีกาไอ้เปรต แย่แล้วทุกคนผมไม่ได้เสาอีกามา แล้วเราก็จะเป็นเบาหวานมันจะเป็นความดันปวดหัว ตี เฮ้ย ทำไมวะ อันนี้โอ้โห speed มีเอ้า เครื่องนี้ คือผมไม่ได้มองเลยอะว่าแบบ คนที่เขาติดปอดกับบางแม่งวิ่งไปทางไหนอะอันนี้ผมไม่ได้มองเลยนะ ทางนู้นเหรอ เอดาเปล่า เอดา เอดาใช่ไหม เอ้าไม่ใช่เอดาเหรอ เอ้าหมูสัวตัวเหล่งไปหมดแล้ว คือหรือ perk มันไม่ซิกกันวะ สวัสดีครับ คาเงซังฮัลโหล ฮัลโหล it's me ไม่ต้องแลกเลือดนะ Hello it's me แล้วมันร้องยังไงต่อก็บ่ฮู้นะจ๊ะ หรือที่จริงแล้วผมควรเอาไปแบบบาร์บีคิวพลาซ่ามาวะคือแบบไม่เจอใครเลย จริง โอ้โหไม่มีถ่วงเครื่อง ไอ้เชี่ยเอ้ย ผ่านไม่ได้ อ๋อ โอ้อันนี้มันสวน โอ้โห ด่านจันไรสัตว์อะ ทุกคน ผมไม่ได้มองเลยเมื่อกี้ เนี่ยคือแบบว่าผมไม่ได้มองเลยเว้ย ผมไม่ได้มองเลยว่าใครเจ็บอ่ะ เฮ้อ คือผมพลาดไป2ช็อตใช่ป่ะเมื่อกี้ เนี่ยไอ้ perk ตาช่างอ่ะสุดท้ายผมเอามาทำไมก่อน ผมเอามาทำไมก่อน เอามาแล้วก็ไม่ได้ใช้ ตีแม่งเลย ระยะประชิด โอ้โห เสร็จอีกแล้ว ไหน ใครมาใครจะมาส่องกล้อง เฮ้ยแล้วผมลืม ผมมีตู้ยังไงล่ะอุ๊ยแก ฉันมีตู้ ฉันมี perk เปิดตู้ยังไงล่ะ เอ้าตีโดนทั้งทีไม่ตีโดนเอด้า เอด้าโอ้โห คือผมตีไม่โดนเอด้าทุกคนครับแบบว่า10 วิยัง10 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 วิยัง แล้วกูเดินไง แล้วกูเป็น Nurse ไงจะ body block เหรอมันก็ไม่ง่ายป่ะวะ แล้วเราเป็น Nurse ไงครับเราเป็น Nurse อุ้ยอย่างน้อยฆ่าได้คนนึงผมพอใจแล้วครับจริง นี่เรายังไม่ได้เปิดตู้กี้เลยนะนี่เรายังไม่ได้เปิดตู้กี้เลยนะเราใช้แค่ perk เดียวเองเอาจริงๆตอนนี้คือผมแม่งใช้แค่ perk เดียว อันนี้ชอบส่องไฟฉาย เราถึงเวลาที่จะแจ็คพอตเขาหรือยังครับ เราถึงเวลาที่จะแจ็คพอตเขายังครับว่าเรามี perk เปิดตู้เหมือนกันเฮ้ยเกินไป เปิดตู้แม่งเลย กูมีเปิดตู้ด้วยเว้ยอ้าว ไอ้นี่มี sprint โอ้ คนมี sprint คนมี sprint และทำเฟี้ยวนะฮะ โดนแล้วซ้ำนะครับซ้ำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คนมันจะเป็นเบาหวานมันจะเป็นความดันอะไรไม่รู้เว้ย กระทืบครับกระทืบบอล่า ผมว่ามันเป็น perk ที่ดีสุดเลยครับ เอ้า โดนแล้วอะแต่โดนกล่องทุกคน เฮ้ย คือแบบว่าโดนนะแต่โดนกล่องว่ะ แม่งโดนสองกล่อง ไปไหน It's time to die. Yeah. It's time to die. ผมเอาไปแขวนเสานั้นแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้ perk ตาช่างผมเอามาทำไมก่อน ปลอดกำบังแต่ว่าเราไม่ได้มองเลยเว้ยว่าแบบ เอ้ยหรือว่าเขาจะได้ใช้ แอนนี่ชอบสปิน ชอบมาเดินย่องย่อง เปิดตู้ครับเปิดตู้ วิ่งฉี่ เนี่ยผมเห็น เหมือนผมเห็นหลังไกลๆอยู่ตรงนู้น เนี่ยถ้า Nurse เราอยากจะวิ่งตามนะวิ่ง ปั่นอยู่อ๋อ ฝันแม่งเลย ไอ้ KFC อ่ะผมว่าเขาค่อนข้างจุกเป็นนะครับดังนั้นผมคิดว่า เรายากนะฮะในการที่แบบ ไม่ต้องเก็บ4หรอกครับจริง มันตึงมากก็ไม่ต้องเก็บ4ครับก็แขวนเลยครับแขวนเก็บ3เก็บ3ก็ถือว่าชนะเก็บ3ถือว่าชนะ ตายนะเก็บ3เก็บ3ก็ถือว่าชนะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันรอที่บ้านเลยแล้วนะ อ้าว เปิดตู้ อยู่ทางนู้นเหรอเพราะเรามีเปิดตู้กี้ เฮียทันปะวะ อ่า พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มทันไหม พ่อหนุ่มเอาพ่อหนุ่ม เอ้ยเฮียพ่อหนุ่ม ไม่เป็นไรครับ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเก็บ4ครับตานี้แต่คนนี้เขาจุกตึงจริงนะ ไอ้เชี่ยนิดเดียวเอง ยังไง ยังไงครับยังไง อ้าววิ่งไม่มองหน้าอย่างนี้ เสร็จนะครับเสร็จ เสร็จครับ Yeah yeah yeah
ธรรมะกระตุกจิตธรรมะกระชากใจธรรมะชามกาแตกธรรมะกระตุกจิตกระชากใจธรรมะกระตุกจิตธรรมะกระชากใจธรรมะคนหวยใหญ่ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
เก็บ4ด้วย เออ คือไอ้ตัดสินใจอะผมไม่ได้ใช้เลยอะ คือเขาปล่อยกำบังอะไม่ใช่หรอ แต่แบบว่าผมไม่เห็นเว้ย คือผมไม่เห็น Did the hatch really spawn the อะไรแดบา I just walk past it คือ คนตายไม่ต้องพิมพ์เยอะ พูดสั้นๆครับ มีสปรินท์สวนกระแสทาราปลากระป๋องจานเจใช้อยู่บ่อยๆ คนตายไม่ต้องพูดเยอะ คนตายไม่ต้องพูดเยอะ ผมไม่ได้มี perk ถ่วงเครื่องนะเห็นป่ะ แถมไอ้ perk ตัดสินใจแม่งมีก็ ฟันไม่ถูกคนด้วย เท่ากับว่ามีไว้ทำไมไม่รู้ เท่ากับว่าจริงๆ perk ที่ผมได้ใช้จริงๆนะมีแค่ อันนี้ยังซ่อนไม่พ้น ถามว่า ตะขอเนี้ย ผมเห็นไหมว่าเขาวิ่งไปไหนไม่เห็นนะ เพราะตอนนั้นผมไล่คนอื่นอยู่ ดังนั้นเท่ากับว่าเอาจริงอะ โชคดีของอันเนี้ยมีเลยทำให้แบบเราเห็นเว้ยว่าเมื่อกี้ ตอนแรกเขาวิ่งมาอยู่แถวประตูบ้านเล็กใช่ป่ะผมเหยียบปุ๊บอะ ผมเหยียบปุ๊บอะเขาแม่งรีบวิ่งไปบ้านอีกแบบอีกฝั่งหนึ่งเลยเว้ยแล้วเปิดประตูอะไอ้นี่แม่งแบบ คือต้องบอกว่าเล่นแบบ ใช้สมองเยอะอะกวนตีนดีอะเอาจริงๆประมาณนั้นแต่ก็ไม่รอดนะครับไม่รอด